อันนี้ก็มาห้องเลือดนะครับ เสร็จแล้วก็ให้รอนะครับ ที่จะได้แผลมาหนึ่งแผลนะครับ ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับวันนี้ ต่อไปก็จะเป็นห้องอุลตราซาวด์ห้องนี้นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ แต่ตอนนี้อยู่ห้องนี้ ที่ได้ตอนเช้านะครับ เจาะเลือดไปแล้วนะครับหนึ่งยาวมีผู้ร่วมชะตากรรมอยู่ทั้งหมดสองสี่หกท่านนะครับมาสเตอร์ศิริวัตรกำลังตรวจคลื่นหัวใจอยู่นะครับมาสเตอร์ศิริวัตรครับขอเสียงหน่อยครับ
ตาตาเคลียร์อยู่
โอ้โหอาจารย์เขี่ยเกมอยู่เลยอาจารย์โอ
อาจารย์อาจารย์ประสิทธิ์มาสายมาสายนะครับ
้ เออขอขอโทษครับ
นะครับสามสิบนาทีนะครับ
โอ้โหสามสิบเลยจะสิบห้า
สามสิบครับ
ผมดูนาฬิกาแล้วสิบห้านาทีครับ
ต้องคิดนาทีละหนึ่งแก้ว
ผมว่าแล้วต้อง
อ่าหนึ่งแก้วนะครับ
ต้องโดนมาเดินเหน็บอีกแล้ว
หนึ่งแก้วนะครับหนึ่งแก้วนะ
ตายแล้ว ถ้าถูกหวยจะเลี้ยงทุกคนเลยครับ วันนี้
คิดนาทีละหนึ่งแก้วนะ
วันนี้คนที่มีประเด็นปีที่แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
คนที่มีประเด็นปีที่แล้วอยู่ตรงนี้นะครับไม่
ไม่ได้เมื่อคืนมีอะไรบ้างไม่ได้
มีประเด็นอะไร
ถูกหวยนะครับ ประเด็นปีที่แล้วคือซื้อหวยไม่กลับตับแตกครับผม คนต่อไปครับ
วันนี้มัน
วันนี้พยาบาลนะครับ
วันนี้มีอะไรบ้างไม่ได้
คุณประสิทธิ์ค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ
สิ่งครับเชิญครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปแล้วครับเขาเรียกผมแล้วห้องเอ็กซเรย์นะครับ เสร็จแล้วนะครับกำลังจะไปต่อทางฝั่งนู้น